ผลไม้สดๆนี่ บักตองก็มีเด้อบักตองก็มีแอปเปิลก็มีแก้วมังกรก็มี เงาะสดๆแล้วรจนาหายไปไหนอะ ทำไมไม่เอารจนามาขายด้วยมีแต่เงาะมีแต่พี่เงาะ
ได้ไม่เลยครับ
มีแต่พี่เงาะไม่มีพี่รจนา
ไอ้ทอดมี500 น้อยมา
เงาะสดๆเนี่ยนี่คื
พี่เขาตกใจทำไมมาทอนน้อย
อประเทศไทย
วันนี้ง้อไม่ค่อย
นั่นคือทุเรียนของเราใช่ไหมพี่ที่กำลังปอกอยู่น่ะ ของเรา อ๋อ
กลับวันนี้เลยเหรอครับ
2 วันกลับค่ะ
อ๋อ2 วันกลับ
ทุเรียนหมอนทอง
หมอนทองครับของอุตรดิตถ์ อร่อยมากของลับแลครับ
โอ้สวยมากเลยเนาะตรงเนี้ย
เนี่ย
พี่เล็กไปกิน <laughs> โอเคทั้งหมดเนี่ยทานเผื่อหมดทุกคนแล้วตอนนี้เราอยู่สาวกับประเทศไทย แล้วก็ใครที่ศึกษาก็บินมาที่เมืองไทยนี่คือ Welcome to Thailand ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย